ค่ะเด็กๆ เตรียมเล่มนี้นะคะลูก แบบเรียนเลขคณิต ค่ะเด็กๆ เปิดมาหน้านี้นะคะลูกหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เด็กฟังคำสั่งนะคะ เขียนจำนวนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยลงในช่องสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะ เด็กมาดูนะ หกสิบ กับ สาม หน่วย ก็คือเท่าไหร่ลูก หกสิบสาม เดี๋ยวเรามาลองนับนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม เห็นไหมคะลูก หกสิบสาม นะ เด็กเขียนเลย หกสิบสาม อันนี้ฮินดูอาราบิกนะลูกนะ แล้วก็ตัวเลขไทย หกสิบสาม นี่แบบนี้นะคะ ข้อต่อมา สี่สิบ กับ เจ็ด หน่วย เดี๋ยวเรามาลองนับก่อนนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เห็นไหมคะ สี่สิบเจ็ด นะลูกนะ เขียนก่อน สี่นำเจ็ด อันนี้ตัวเลขไทย สี่ ก็เจ็ด นี่แบบนี้นะคะ ต่อมามาดูตรงนี้ ข้อต่อมา ห้าสิบ กับ สอง หน่วย เดี๋ยวเรามาลองนับนะลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้ สิบเอ็ด ห้าสิบสอง เห็นไหมคะลูก อ่ะ ห้าสิบสอง มีห้า นำสอง แล้วเลขไทยนะคะ ห้า นำสอง นี่แบบนี้นะคะลูก ต่อมาข้อสุดท้าย สามสิบกับแปดหน่วย อ่ะ เด็กๆมาลองนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เห็นไหมคะ สามสิบแปด นะลูกนะ มีสามนำแปด แล้วก็เลขไทย มีสามนำแปด แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ